คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ชมที่มีภาระทางการเงิน อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเอาแบบอย่างเลยนะ ถือว่าเตือนแล้วนะ ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดความบันเทิง อย่าลืมนะ
อ๋อพี่นนท์บอกว่าพี่เลิกเล่นสล็อตแล้วไม่ไหวหมดกับมันเยอะเกินดีแล้วค่ะพี่ ขออนุญาตชื่นชมนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีมากส่วนตัวหนูคือทำไม่ได้ค่ะอุ๊ย ตัวหนูคือหนูทำไม่ได้นะคะ บอกคนอื่นให้เลิกเล่นแต่ตัวเองเลิกไม่ได้ เออเออเออไหลนอกหรือเปล่านะคะ อู้เหมือนไหลนอกเลยอะ ทรงดีด้วยนะ อู้ทรงไหลนอกนะนี่ งั้นก็พอไปได้นะ เอางี้ถ้าสมมติหนูปั้นทุน PG เนาะได้สักประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน นะคะเดี๋ยวหนูจะอุ๊ยย้ายย้ายค่ายเลยเพราะว่าอย่างวันนั้นน่ะปั่นได้ ปั่นมาทั้งหมดกำไรนะคะได้ทุนมา หมื่นเก้าพัน เนาะไม่เลิกโดนมันดูดหมดเลยนะคะ ไป เข้าฟรีแล้วด้วยจะจ่ายไหมเนี่ย ไหลนอกขนาดนี้เข้าฟรีจะจ่ายหรือเปล่านะคะต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง อู้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคนค่ะไม่ต้องเล่นตามนะ อุ้ยทรงดีนะนี่ อุ้ยทรงดีมากเลยอ่ะ ปาร์ตโอเคค่ะเก็บเก็บนิดๆหน่อยๆก่อนตอนนี้หนูพกทุนมา สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะเลขดี อุ้ย อุ้ย อือหือเบ็ดสามสิบพี่ฟรีเกมมูลค่า สองพันสองร้อยห้าสิบ นะคะโอเคค่ะมีบวกรอบมีบวกรอบค่ะ อู้ยบวกหลายรอบด้วยประเด็น บวกหลายรอบด้วยค่ะ เอาแล้วแตกไหมแตกไหมต้องมารอดูกันค่ะ พี่ขอเคได้ปะ เปิดวายขึ้นเคอู้ยากแหละ ยากแล้วเพราะว่าคูณเยอะแล้วไม่กล้าจ่าย แต่บวกรอบมาให้ทำไมเยอะแยะเนาะเนี่ยดูดิ ดูสิ ไม่ต้องเอาก็ได้นะรอบอะถ้าจะมาแล้วเงียบใส่กันอย่างนี้ คิวมาค่ะคิวแถวสาม อุ๊ย ขึ้นวายคู่เปล่า โอ้โห เหลี่ยมจัด เหลี่ยมมาก แต่ของฟรีแหละเอาอะไรมากนะคะ อย่างน้อยก็ดีแล้วที่ได้ ดีแล้วที่ได้นะคะ ได้มา สองพัน นะคะ ฟรีเกมมูลค่า สองพันสองร้อยห้าสิบ ดูก่อนนะว่ามันจะจ่ายนอกอยู่ไหมนะคะ ก็ยังมีทรงอยู่ มีทรงเหมือนจะจ่ายนอก ค่อยๆแบบเก็บเล็กเก็บน้อยนะคะ ค่อยๆไป โอ้ โห เฮ้ย มันจ่ายทั้งในจ่ายทั้งนอกแล้วเนี่ย แต่ทรงนี้อย่าซื้อนะคะ แบบนี้ได้แล้วอย่าซื้อเด็ดขาด โอ้โห พี่ แล้วประเด็นคือทรงดีมากด้วยเนี่ย ดูดิ ปาดติโท โอ้โห พระเจ้าจอร์จ กิเลนทรงดีมากค่ะ หนูลองเพิ่มเบ็ดหน่อยแล้วกันเนาะ สิบทีพอ รอให้มันเข้าเอง มันจ่ายแบบนี้แหละ อ๋อ เกม หมายถึงทุกเกมใช่ไหมคะพี่น็อตนะคะ แต่บางทีมันไม่ได้เข้าทุกเกมอะเนาะ เราก็แบบบวกกับความใจร้อนเราตัวเราด้วยอะ ก็ซื้อไปเลยสิคะนะ โอเค หนูว่า เราได้จากมันเยอะและอยู่นานเดี๋ยวมันจะสวบเอานะคะ